อุมบาลา อุมบาลา อุมบา อุมบาลา อุมบา อุมบาลา ขอท่านอสูร จงคุ้มครอง อุมบา อุมบาลา อุมบา อุมบาลา อุมบาลา ขอท่านเทพอสูร จงสถิตอยู่ที่เจ้า อุมบา
ท่านพ่อบ้านขอรับ ข้าเจอผู้หญิงแปลกๆสองคนนอนสลบอยู่ด้านนู้นขอรับ
งั้นพาเข้าไป
เอาไงดีขอรับ
ปลุกพวกนาง
เฮ้ย เฮ้ย ตื่น ตื่น ตื่น